นี่ฮะก็กำลังออกเดินทางกันนะ ไปบ้านของน้องๆเนาะ วันนี้พบกันในช่อง หลักนะครับผมกัปตันดัมซิ่งช่องหลัก หลังจากที่ ห่างหายไป หลายเดือนเลยนะครับ ก็กลับมาอัปเดตให้ FC ทางบ้านได้รับชมกันสักหน่อยเนาะหลายคนถามหาเข้ามานะว่าช่องหลักไปไหน นะครับ นี่ พอดีพักช่องไปหลายเดือนนะฮะ ใช่อยู่ที่ช่องเล็กหลายเดือนเลย นี่วันนี้ก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิป อัพลงช่องหลักด้วยนะครับ อีกช่องทางหนึ่งเนาะให้ FC ได้รับชมกัน นี่เราก็กำลังออกเดินทางนะครับ จากบ้านพี่นายเนาะไปที่ทำงานนะฮะ บ้านของน้องๆ3คนนะครับ FC บางคนที่อยู่ในช่องหลักอาจจะยังไม่ทราบนะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน แล้วก็ทำอะไรอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ที่บ้านของพี่นายโพธินะแล้วก็ กับทีมงานเนาะอีกหลายๆช่องนะครับผม ก็ช่วยกัน ทำความดีนะฮะ ช่วยเหลือ บ้านของคนที่ยังขาดโอกาสเนาะยังลำบากนะฮะ ก็ได้มีโอกาสเข้ามาช่วยเป็นหลังที่2แล้วนะครับ ตั้งแต่เข้ามาร่วมทีมนะครับ หลังแรกก็จะเป็นบ้านของคุณยายนางนะฮะก็เพิ่งปิดงานแล้วก็ส่งมอบบ้านไปนะเมื่อเดือนที่แล้ว เนาะแต่ก็เข้าสู่บ้านหลังใหม่ก็เป็นบ้านของน้องๆที่ อยู่กันลำพังนะ3พี่น้องนะครับ ซึ่งพ่อก็เสียชีวิตนะฮะแม่ก็มีครอบครัวใหม่ เนาะซึ่งสภาพความเป็นอยู่ก็ ไม่ค่อยมิดชิดเท่าไหร่นะฮะตอนที่เราไปสำรวจเนี่ย ก็มีแต่เสาบ้านแล้วก็หลังคานะครับก่ออิฐไว้ประมาณ1 เมตรเนาะ หน้าต่างประตูอะไรก็ไม่มีพื้นบ้านก็ไม่มีนะครับ เราก็เลยไปทำการสำรวจแล้วก็ถ่ายทำให้ FC ทางบ้านได้รับชม ก็ปรากฏว่ามี FC หลายท่านเนาะ ให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็ อยากจะช่วยเหลือบ้านหลังนี้นะครับ ก็เลยให้พวกเราได้เป็นสะพานบุญเนาะในการไป ช่วยนะสร้างบ้านให้กับน้องๆ ต่อเติมเนาะต่อเติมในส่วนที่ยัง ไม่มีนะเช่นพื้นนะ แล้วก็ ฝาผนังบ้านรวมถึงประตูหน้าต่าง นะครับ ก็ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ยังไม่เสร็จนะหลายวันแล้วแหละ ผมก็ทำเสร็จก็ไปติดธุระที่ภาคใต้ด้วยนะเพิ่งกลับมา นี่วันนี้ก็ออกเดินทางกันแต่เช้าอุ้ยกล้องเกือบหลุดขยับมาก่อน เมื่อกี้โดนกิ่งไม้ฟาดนิดหน่อยครับ กำลังเดินทางกันอยู่นะฮะ ซึ่งทีมงานของเราก็จะมีด้วยกันมีช่องนายโพธินะฮะ โกโกไลท์นะครับผมบ่าวไทโซ่เอกกี้ซียูนะฮะแล้วก็คุณบ้าเห็ดนะฮะแล้วก็ผม เนาะที่ กัปตันดัมซิ่งแฟมิลี่แล้วก็กัปตันดัมซิ่งช่องหลักช่องนี้นะ
ฝากเดลี่ไลฟ์ของผมด้วยนะครับ
อ๋อมีเดลี่ไลท์ด้วยของน้อง
เลดี้เหรอ
อ๋อ
เดลี่
เดลี่ไลท์นะครับผมของน้องเอิร์ธนะลูกชายของพี่แด นะครับ ก็กำลังทำช่องอยู่เหมือนกัน แต่ยังไงก็เดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินทางไปแวะรับพี่เอกกี้ซียูด้วยนะฮะ ว่าวันนี้เราจะมีภารกิจอะไรทำกันบ้าง หลักๆผมจะอัปเดต2ช่องเนาะ ที่ช่องกัปตันดัมซิ่งช่องหลักนี้แล้วก็กัปตันดัมซิ่งแฟมิลี่นะฮะสามารถดูได้ทั้ง2ช่องนะครับผมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับกระดิ่งจะต้องเป็นสีดำนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเนาะ เพราะว่าบางคลิปเนี่ยผมอาจจะลงสลับกันเนาะ ถ้าช่องนี้มีแล้วก็ อาจจะไม่ลงช่องเล็กนะถ้าลงช่องเล็กก็อาจจะไม่ลงช่องนี้จะลงสลับกัน นะครับ หรือไม่ก็บางที ถ้ามันมีเนื้อหาที่ค่อนข้างสำคัญก็อาจจะถ่าย2คนนะครับลงทั้ง2ช่อง ก็อาจจะมีน้องไอซ์ควบคุมอยู่1ช่องแล้วก็ผมถ่าย1ช่องนะฮะ เพื่อที่จะเพิ่มรายได้ไปอีก1ช่องทางเนาะ เพราะช่วงนี้ก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะฮะ ลูกไปโรงเรียนบ้างอะไรบ้างก็เลยอาจจะต้องลง2ช่องทางนะครับ เพื่อมีรายได้เสริมขึ้นมาสักเล็กน้อยนะก็ยังดี เนาะ ใช่ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะไปแวะบ้านพี่เอกนะซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็ พา พี่เอกไปซื้อของนะที่ร้านเนาะ ที่ร้านค้าด้านนอกนะเข้าร้านตัวเองเนี่ยก็จำนวนมากอยู่เดี๋ยวเราไปดูวันนี้ว่ามีอะไรอร่อยอร่อยให้พวกเราได้อุดหนุนกันหรือเปล่านะครับ ก็ระยะทางจากบ้านของพี่นายมาถึงบ้านพี่เอกเนี่ยก็ประมาณสัก2 กิโลน่าจะได้นะ เนี่ยเดินทางมาก็เป็นถนนแบบนี้เลย
หมู่บ้านเดียวกันแต่ห่างกันมาก
เป็นหมู่บ้านเดียวกันนะแต่ว่าห่างกันค่อนข้างมาก ซึ่งพวกเราก็จะนั่งหลังกันไปเนาะระหว่างไปทำงานนะฮะ นี่มีสาวๆก็อยู่ด้านหน้ากันนี่นั่งอยู่ด้านหลัง <coughs> เนาะเพราะว่าอธิบายให้ฟังบางที FC ที่รับชมอยู่ช่องนี้เนี่ย ยังไม่ได้ไปติดตามช่องเล็กของผมเนาะก็อาจจะไม่รู้ข้อมูลข่าวสารที่ช่องนั้นนะฮะ อาจจะคิดว่าผมหายไปไหนนานนะแต่จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้หายไปไหนผมลงอีกช่องนึงอยู่นะครับ ลงช่องกัปตันดัมซิ่งแฟมิลี่นะฮะ ก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะฮะ แล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับผม ใน ช่องกัปตันดัมซิ่ง แฟมิลี่นะผมก็สามารถเข้าไปติดตามได้เพราะว่าผมจะลง2ช่องทาง นี่นะฮะตอนนี้เราเดินทางมาถึง ร้านของพี่เอกกี้ซียูแล้วนี่นะ
ปากไหน
นี่
อย่าเลย
นี่ครับทุกท่าน สวัสดีครับผม
เจ้าของร้าน
นี่ โอ้ สุดยอดเลยครับ FC
คืนชีพอีกครั้งหนึ่ง
นี่ FC ครับ สุดตกใจครับผมมาถึง กล้องสลับไม่ได้นะทุกท่านก็เลยต้องถ่ายกล้องนี้ไว้ นี่
ประมาณ5 บาท
เดี๋ยวมาดูของในร้านหน่อยว่าโอ้โทนโทนโทน น้องหมาน้องหมา กินอะไรไหม
กินนม
นี่โอ้น้ำอะไรเยอะแยะเลย
อะไรเปล่า
โอ้ในตู้ก็เต็มเลยเหรอ อันนี้นมนี่เลือกมาเผื่อน้องไอซ์เลยนะเนี่ยนี่เรามาช่วยซื้อเมื่อวานนะสิ
ถ้ามาซื้อวันละกล่องเนี่ยน่าจะได้4 วัน
อ่าฮะ
จะถึงหรือเปล่า พี่บอลจะเอาด้วยเหรอ
เดี๋ยว
ไม่กลัวลูกค้าคนอื่นเข้ามาซื้อก่อน
เดี๋ยวนะ น้องไอ้
อันนี้หมดแล้วต้องเติมนะครับ พี่เอก
อันนี้คือสิ่งที่อยากให้มีและเมื่อวานเลือก และคุณก็ตามมาซื้อที่นี่
อ่ะเก็บไว้
ดีมากเลย
อันนี้ต้องเติมตลอดนะครับ เพราะว่ากินตลอดตัวนี้
ตราบใดที่เขาอยู่นี่ต้องซื้อ
ใช่นี่ฮะเรามาถึงบ้านทีมงานอีกหนึ่งช่องนะผมอีกกี้ซียูนะฮะ เพื่อที่จะมา รับไปทำงานด้วยกันนะครับ นี่
สวัสดีครับท่านอบต นึกว่าท่านอบต
ก็เป็นลูกชายของพี่แดจังกึมนะฮะก็โตเป็นหนุ่มแล้วตอนนี้
มาตรวจงานร้านผมที่ไหนได้อ๋อน้องเอิร์ธนี่หว่า
นี่
ไม่รู้ไงว่าเปิดร้านแล้ว
ฮะ
รถน้ำแข็งยังไม่รู้ป่ะ
เดี๋ยวพี่เอก4,000มันมีหมดแล้วบ่นี่
มันไม่มีที่วาง
อ๋อไม่มีที่วาง
โอเคครับผม
หรือว่าคุณซ่อนไว้
เดี๋ยวก็จะขออนุญาตเดินทางก่อนเนาะคลิปนี้อัปเดตนะฮะ ที่ช่องหลักอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ทิ้งไปหลายเดือนนะครับผมก็ฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็ฝากไปกดติดตามให้ช่องกัปตันดัมซิ่งแฟมิลี่ด้วยถ้าหาไม่เจอให้พิมพ์ค้นหานะกัปตันดัมซิ่งแฟมิลี่นะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับสวัสดีครับ
กี่บาทอะ
ละห้า